วิธีหาความแปรปรวนสำหรับข้อมูลตัวอย่างทำแบบนี้ โจทย์กำหนดให้ สอง ห้า แปด สิบ สิบสอง สิบห้า สิบแปด เป็นข้อมูลตัวอย่าง น้องไฮไลท์คำว่าข้อมูลตัวอย่างสุดท้าย เขาถามว่าไอ้ความแปรปรวนข้อมูลตัวอย่างเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนว่าข้อนี้มีความใกล้เคียงกับข้อสอบ alevel คณิตหนึ่งปีหกเจ็ด แต่แค่ข้อนี้ยุ่งยากกว่า พี่เริ่มจากคำถาม ซึ่งโจทย์เป็นการถามความแปรปรวน ไอ้ความแปรปรวนเนี่ยพี่จะย่อเป็น เอส ดี กำลังสอง ซึ่งสูตรที่ได้เนี่ยมันจะเป็นซิกมาเอา x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n ถ้าเกิดว่าพี่ใส่เท่านี้ทำเท่านี้พี่ผิดทันที เอ้าทำไมวะพี่ ความแปรปรวนก็น่าจะสูตรนี้ถูกอยู่แล้ว แต่ข้อนี้ประเด็นคือมันเป็นข้อมูลตัวอย่าง ซึ่งถ้ามันเป็นข้อมูลตัวอย่าง ไอตัวส่วนตัวหารน่ะ มันจะต้องเป็น n ลบหนึ่ง ทันไหม ถ้าเป็น n เฉยๆอ่ะ มันเรียกว่าข้อมูลประชากร แต่ข้อนี้บอกมาชัดเจนว่ามึงเป็นข้อมูลตัวอย่าง แสดงว่าไอตัวส่วนเนี่ย มันจะต้องเป็น n ลบหนึ่ง ทันไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่หาคือพี่หา x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน อ่ะ ล่อเลยนะ x bar x bar เนี่ย สูตรคือ sigma x ส่วน n sigma x ก็คือเอาข้อมูลทุกตัวบวกกันพี่เล่นเลยนะ เริ่มจากตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะ จับคู่แล้วกัน สอง กับ สิบแปด บวกกัน ยี่สิบ แล้วก็ถัดไป ห้า กับ สิบห้า บวกกันก็ ยี่สิบ ถัดไป แปด กับ สิบสอง บวกกันก็ ยี่สิบ ซัดตรงกลางอีก สิบ ข้อมูลทั้งหมดถ้าพี่นับไม่ผิดมี เจ็ด คน และน้องก็เอาซิกมา x ก็คือ x ทุกค่าบวกกัน ยี่สิบ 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 หกสิบ บวก สิบ เจ็ดสิบ น้องจะได้ เจ็ดสิบ ส่วน เจ็ด ก็คือ สิบ นั่นเอง แสดงว่า x bar สวยๆ ตอบ สิบ แต่ทีนี้ยังไม่จบ เราจะต้องเอา x bar มายัดมาแทนในก้อนตัวเศษ ก้อนตัวเศษคือยังไงอะพี่ ก้อนตัวเศษเนี่ยมันคือการเอา x ที่เป็นข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยไปลบ x bar เอา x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  ที่เป็นข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยไปลบกับ x bar ที่เป็น สิบ แล้วยกกำลังสองอ่ะพี่เล่นตัวแรกให้ดูก่อน ตัวแรกน้องเอาเลขสอง สองไปลบกับ x bar คือ สิบ สองลบสิบได้ลบแปด แต่ลบแปดเนี่ยไปยกกำลังสองก็เป็นค่าบวกอยู่ดี แปด แปด น้องซัดเลย หกสิบสี่ ถัดไปมันเอามาซิกมาซิกมาคือการบวก หลังจากนั้นเอา x ตัวถัดมาซึ่งเป็น ห้า น้องก็เอา ห้า ไปลบกับ x bar ที่เป็น สิบ ห้าลบสิบ ได้ลบห้า ลบห้ากำลังสองมันก็เป็นบวก ยี่สิบห้า อยู่ดี และเอามาซิกมาก็คือเอามาบวก ถัดไป x ตัวที่สาม เป็นเลขแปด น้องก็เอา แปด ไปลบ x bar แปดลบสิบ ได้ลบสอง ลบสอง ไปกำลังสอง น้องเล่นเลยได้บวกสี่ และเอามาซิกมาคือเอามาบวก ตัวสุดท้ายโชคดีหน่อย เพราะว่า x ของเราเนี่ย เป็นสิบ x bar ก็เป็นสิบ สิบลบสิบเหลือศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์ไม่เขียนก็ได้เพราะมึงศูนย์แน่ๆถัดมาสิบสอง สิบสอง สิบสองที่เป็น x ไปลบกับ x bar ที่เป็นสิบ สิบสองลบสิบได้สองและไปกำลังสองน้องตอบเลยได้สี่ถัดไปสิบห้า สิบห้าเอามาซิกมาคือเอามาบวกนะสิบห้าที่เป็น x ไปลบ x bar ที่เป็นสิบ สิบห้าลบสิบได้ห้ากำลังสองตอบยี่สิบห้าตัวสุดท้ายสิบแปด สิบแปดที่เป็น x ไปลบ x bar สิบแปดลบสิบเหลือแปดไปกำลังสองน้องซัดเลยหกสิบสี่ เสร็จแล้วน้องอย่าลืมหารด้วย n n คือจำนวนข้อมูลเป็นเจ็ดแต่น้องอย่าลืมลบไปหนึ่ง เจ็ดลบหนึ่งเหลือหกน้องก็เอาด้านบนบวกกันแต่พี่มีวิธีขี้โกงยังไงวะพี่ไม่ใช่จิ้มเครื่องนะพี่มองว่าพี่จะแบ่งเป็นสองก้อน ก้อนหนึ่งกับก้อนสองแล้วถ้าน้องสังเกตก้อนหนึ่งกับก้อนสองหน้าตามันเหมือนกันเราก็โกงเลยว่ากูคิดก้อนเดียวแล้วคูณสองทันไหมขี้โกงไปเลยเนี่ยคิดก้อนเดียวแล้วคูณสองตั้งเลขแป๊บหกสิบสี่บวกยี่สิบห้า แปดสิบเก้า แปดสิบเก้าบวกสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็ได้สิบสามทดหนึ่งเป็นเก้าสิบสามก้อนเดียวเก้าสิบสามถ้าสองก้อนก็คูณสองเข้าไปทันไหมสาม สอง หก เก้า สอง สิบแปดได้หนึ่งแปดหกเพราะฉะนั้นตัวเศษน้องเล่นเลยหนึ่งแปดหกหารได้หกที่เป็นตัวส่วนและหกไปตัดหนึ่งแปดหก หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด หก หนึ่ง หกเพราะฉะนั้นความแปรปรวนข้อมูลตัวอย่างตอบสามสิบเอ็ดนั่นเอง